สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Anya แปดเก้าเก้า dd ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ สำหรับ Random นี้จะมาในหัวข้อที่ว่า ใครที่หัวใจกำลังเรียกร้องเพียงแค่คุณคนเดียว มาดูพลังงาน Energy ตัวตนของคุณนะคะ ขอ clarify พลังงาน Energy และเรื่องราวตัวตนของคุณกับเขาคนนั้น ใครที่หัวใจกำลังเรียกร้องเพียงแค่คุณคนเดียว ขอดู Energy ตัวตนของคุณค่ะ High Priestess ว้าว Queen of Pentacles King of Pentacles Ace of Pentacles Five of Wands Nine of Swords Wheel of Fortune Four of Cups Two of Swords Nine of Wands ใต้ไพ่ Queen of Swords The Sun Empress Ten of Wands King of Cups อืม Energy เนี่ย อันคิดว่านะ ตอนเนี้ยคุณน่าจะ ช่วงที่อันทำคลิปเนี่ยคือเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะ เริ่มจะดึกแล้ว ซึ่งอันรู้สึกว่าพลังงานของคุณน่ะ ส่วนใหญ่แล้วที่เข้ามาดูคลิปของอันเนี่ยช่วงกลางคืนคุณมักจะคิดเยอะคิดมาก คิดมากเรื่องงาน คิดมากเรื่องเงิน คิดมากเรื่องคนที่อยู่ในครอบครัว คิดมากเรื่องความรักคู่รักของคุณ เออมันเป็นพลังงานของคนที่พยายาม ปกป้อง ปกป้องเงินของคุณหน้าที่ของคุณการเงินการงานของคุณ เอ่อ สถานะทางสังคมหน้าตาทางสังคม หรือถ้าคุณมีบริษัทเป็นของตัวเองเนี่ย คุณพยายามที่จะ รักษาเสถียรภาพความมั่นคงของบริษัทของคุณหรือตำแหน่งหน้าที่ของคุณ แล้ว ช่วงเนี้ย อันรู้สึกว่าคุณค่อนข้างมีความเครียดมากๆเกี่ยวกับ ลูกน้องของคุณผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณ คนในครอบครัวของคุณ คนรักของคุณคนที่คุณดิวด้วยนะ อันรู้สึกว่าคุณ คุณทุกข์ใจ คุณรู้สึกว่าคุณหวง หวงแหน หน้าที่การงานการเงินเกียรติยศชื่อเสียง ซึ่งอันมองว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พลังงานของคุณเนี่ย คุณ เป็นคนที่ทำงาน ที่เกี่ยวข้องกับส่วนรวมสาธารณชน เกี่ยวข้องกับผู้คนประสานงานหลายฝักหลายฝ่าย เป็นผู้หญิงที่ มี งานให้ทำมีเรื่องให้ทำในชีวิตเยอะแยะไปหมด เป็นผู้ชายที่ เป็นผู้ชายที่โปรไฟล์เนี่ยดูครบครันครบเครื่องอะ แต่ว่าในความครบเครื่องของคุณเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ปลอดภัยคุณไม่มั่นใจว่า เงินที่คุณมีตำแหน่งที่คุณมีหน้าที่ที่คุณมีหน้าตาทางสังคมที่คุณมีเนี่ย มันจะคงอยู่แบบนี้ต่อไปได้นานแค่ไหน เออ ปวดหัวเรื่องงาน ปวดหัวเรื่องลูกน้องบริวาร ปวดหัวเรื่องทรัพยากรภายในที่ทำงานของคุณสำนักงานของคุณบริษัทของคุณ ปวดหัวที่จะต้องหมุนเงิน หรืออาจจะมีการ ทำสัญญาเอกสาร เรื่องเกี่ยวกับการงานการเงิน คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนสวย เป็นคนเก่ง เป็นคนหล่อ เป็นคนที่ ฉลาดปราดเปรื่อง เป็นคนที่ รักใครรักจริง ทำงานแบบว่า ตั้งใจเต็มที่ ไม่ได้กลัวหรอกว่า เอ่อ งานที่เจอน่ะมันจะหนักหนาสาหัสแค่ไหน แต่ว่า ความรู้สึกของคุณเนี่ย มันเหมือนกับมีเรื่อง ที่ค่อนข้างจะกุ้มอกกุ้มใจและเป็นทุกข์ ทั้งที่คุณเองก็มีเสน่ห์ แต่ช่วงเนี้ย ช่วง เก้าชั่วโมง เก้าวัน เก้าสัปดาห์ หรือหนึ่งเดือนเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าคุณ เครียด คุณคิดเยอะ คุณอยากปกป้องเกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง ฐานะความมั่นคง อยากจะปกป้องครอบครัวของคุณคนที่คุณรัก บางคนบางเคส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณทะเลาะกับคนรักของคุณอะ คุณมีปัญหา มีการไฟกัน มีการใช้อารมณ์หรือ มันมีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ใจ แต่ว่าเรื่องของความห่างไกลห่างเหินไม่ได้พบไม่ได้เจอ ต่างชาติต่างภาษาอยู่กันคนละที่ทำงานกันคนละที่ ต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบ แต่ว่า ไม่ได้มาใช้ชีวิตด้วยกัน แต่ยังคงสถานะเป็นคนรัก เป็นคนที่ อยู่ครอบครัวเดียวกันก็ได้ แบบนั้นก็ได้ ส่วนบางคนนั้นก็ อาจจะมีการ ทะเลาะกันแล้วก็เงียบหายไปจากกันเฉยๆ แล้วก็ต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบ ไม่ได้พบไม่ได้เจอไม่ได้ติดต่อบล็อก เอ่อ บล็อกไลน์ บล็อกเฟซ บล็อก บล็อกอินสตาแกรม อะไรแบบนี้นะ ก็เป็นไปได้ อาจจะเครียดทั้งเรื่องงาน เรื่องคนในครอบครัว เรื่องลูกน้องบริวาร เรื่องความรัก ช่วงนี้จะไม่ค่อย ที่จะมีเวลาได้พักผ่อน กลางวันทำงานหนัก มีงานเยอะหลากหลาย ดีลกับผู้คน คอนแทค กับผู้คน กลางคืนก็นอนไม่หลับ เพราะเครียด เรื่องของความรัก อาจจะคิดถึงคนรัก มีปัญหา มีปากเสียงไม่เข้าใจกัน เพราะว่ามีเวลาไม่ตรงกัน หรือว่า ไม่ได้มีเวลาให้กันมากพอ ค่ะ เนี่ย เนี่ยคือ energy ของคุณนะ งานเงิน ตำแหน่งธุรกิจก็ต้องปกป้อง คนรักก็อยู่ห่างไกล อืม ก็ ต้องแบ่ง เวลาให้ตัวเองด้วยนะคะ พักผ่อน อืม อันที่ว่าพลังงานของคุณนะมันต้องการการเยียวยา ต้องการให้ธรรมชาติบำบัด คุณอาจจะเอาตัวเองไปอยู่ในแวดล้อมธรรมชาตินะ ไป healing จิตใจของคุณอะไป relax ผ่อนคลายบ้างนะ ภูเขาน้ำทะเลน้ำตก หรือสถานที่ที่คุณไปแล้วทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นอะ อาจจะลองเอาตัวเองไปสัมผัสกับ เอ่อ เมฆหมอก กลิ่นอากาศ ต้นไม้ธรรมชาติ กลิ่นหญ้า ให้ตัวของคุณได้เอาเท้าสัมผัสกับพื้นดินพื้นหญ้า ลองปล่อยใจให้มันชิลๆให้มัน fulfill ดูบ้าง หาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะ นะ จะได้รู้สึกว่า energy ของคุณมันจะค่อนข้างจะเครียด มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ ช่วงนี้หนักหน่อย เรื่องงานก็หนัก เรื่องรักก็ไม่ได้ลงตัวนะ ทั้ง Lucky in Game Lucky in Love เนี่ย เอ่อ ไม่ปรากฏกับคุณในตอนนี้นะ ก็เอาใจช่วยนะคะ อืม สำหรับบางท่าน เอ่อ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณกำลังอยู่ใน เอ่อ เวที่ ที่ถูกต้อง แต่ว่ามันอาจจะต้องทำเรื่องของงาน ความรู้สึกเงินให้มันค่อนข้างเสถียร อืม ปรับแก้สถานการณ์ที่คุณยังแก้ไขปัญหาไม่ได้ ถ้ารู้สึกคิดมากในเรื่องของปัญหาเก่าๆที่มันเป็นภาระผูกพันมา คุณก็อาจจะต้องอาศัยเวลาเข้ามาช่วยนะคะ บางปัญหาเนี่ยอาจจะแก้ไม่ไม่ครบได้ทีเดียว อาจต้องใช้เวลาเข้ามา ก็ลองดูลู่ทางใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคนราศีพิจิก ราศีกรกฎธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลม ราศีมิถุน ราศีกุม ราศีตุลก็เป็นไปได้ แต่ว่าเด่นเรื่องราศีมิถุนกับราศีกุมนะคะราศีสิงห์ก็ได้นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีธาตุดินเนี่ยพฤษภ ราศีมังกรลัคนามังกร ราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ราศีธนูก็มีความเป็นไปได้นะ เอ่อ หรือจะเป็นราศีที่เป็นแม่ธาตุของแต่ละธาตุอะค่ะ เช่นธาตุน้ำเนี่ย คุณอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎ ธาตุไฟเนี่ย คุณอาจจะเป็นชาวราศีเมษ ธาตุลมเนี่ยคุณอาจจะเป็นชาวราศีกุมหรือมิถุน ธาตุดินเนี่ยคุณอาจจะเป็นชาวราศีมังกรหรือพฤษภ ประมาณนี้ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ อืม มันอาจจะเป็นช่วงของ เอ่อ ไตรมาสที่สอง จะเข้าสู่ไตรมาสที่สองก็ได้ บางท่านอาจจะต้องรวบรวมเอกสารการเงินการธนาคารหลายๆอย่าง ต้องมีการยื่นภาษี อะไรแบบเนี้ย ภาษีเงินได้ ภาษีบุคคล ภาษีท้องถิ่นก็แล้วแต่นะคะ ภาษีป้ายอะไรแบบเนี้ยนะ ขอดูพลังงานของคนที่หัวใจกำลังเรียกร้องแค่คุณคนเดียว ดูซิว่าเขาคนนั้น ลักษณะเขาเป็นแบบไหน X of Cup Seven of Cups Four of Wands อ๋อ คนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณกำลังคิดถึงนั่นแหละค่ะ คนในครอบครัวของคุณหรือคนรักของคุณก็ได้ อาจจะเป็นแฟนนะ อาจจะไม่ได้คอมมิตเมนต์กัน แต่ว่าอาจจะเป็นแฟน หนึ่งเดือน หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเดือน หรือหนึ่งปี ขึ้นไป energy ของเขานะคะ อาจจะเป็นแฟนกับคุณตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเดือน หรือหนึ่ง energy เอ่อ หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเดือน หรือหนึ่งปี energy นี้ก็คือคนที่คุณกำลังคิดถึง Six of Wands King of Wands คุณ คุณทั้งคู่เนี่ย คุณทำงานหนักนะ คุณมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบทั้งสองฝ่ายเลย King of Swords เนี่ย ไพ่คุณก็มี King of เอ่อ King of Wands เนี่ย King of Swords ก็ขึ้นมา แต่ของคุณอ่ะ เอ่อ น่าจะเป็นไพ่ Queen of Swords นะ ของเขาเป็น King of Swords คุณทะเลาะกัน อันคิดว่าคุณมี story แล้วล่ะ มีประเด็นมาขูด ค่ะ Four of Swords เนี่ย สี่ สี่ดาบ <laughs> เขาอาจจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงคุณมากๆก็ได้นะ เนี่ย High Priestess เป็นคนมีเสน่ห์ ไพ่ใบนี้คุณก็ได้นะ ออกมาในพลังงาน energy ของเขาด้วย โอ้ Hierophant อืม Knight of Wheel ว้าว Ten of Wands Queen of Cups อืม เรื่องราวเป็นอย่างนี้ Ten of Wheel โอ้ Knight of Swords ว้าว เอ่อ Eight of Cups อืม ถ้าคุณรู้เอ่อถ้าคุณรู้สึกว่าเขาห่างเหินเขาหมางเมินเหมือนไม่ได้สนใจคุณไม่ได้มองคุณ ไม่ได้ให้ความสนใจหรือไม่ได้แสดงออกว่าเขารู้สึกกับคุณอย่างไรอะแปลว่าช่วงนี้เขาเองก็กำลังสู้ชีวิตกำลังกุ้มอกกุ้มใจเรื่องเกี่ยวกับลูกหลานบริวารคนในครอบครัวของเขา แล้วก็ลูกน้องของเขา หรือคนที่เขาจะต้องไปดีลงานประสานงานด้วย บางเคสถ้าคุณ commit กันแล้วเป็นครอบเป็นครัวกันมานานแล้วมี baby เขาก็ห่วงใยเรื่องของ baby ของเขา แต่บางเคสที่คุณอาจจะยังไม่ได้มี status หรือสถานะชัดเจนว่าคุณคบกันเป็นแฟนหรือดีลกันถึงขั้น commitment กันเนี่ย ก็แปลว่าคนนี้เขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะมีตัวเลือกเข้ามาในชีวิต คุณอาจจะรู้สึกว่าเขามีตัวเลือกหลากหลาย energy เหลือเกินที่เข้ามาในชีวิต แล้วคุณก็อาจจะเห็น แล้วรู้สึกว่าคุณเองก็อยู่ในสถานะของการเป็นตัวเลือก เป็นรักทางเลือกให้กับเขาด้วย คุณจึงไม่มั่นใจว่าเขาจะเลือกคุณเป็นตัวจริง จะเลือกคุณให้เป็นคู่ชีวิตของเขาหรือไม่ เพราะโปรไฟล์ของเขาก็เป็นคนที่เป็นผู้ชายที่ทำงานเก่งร่ำรวยมั่นคง การงานการเงินดีเลิศ ปกป้องตัวเองขั้นสุด เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นนักสู้ขาลุยขาบู๊ เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็ว แต่เหนือสิ่งอื่นใดคนนี้เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง เอ่อด้วยรูปลักษณ์ภาพลักษณ์ของเขาภายนอกเนี่ย ฐานะการเงินการงานความมั่นคงใดๆเนี่ย มันทำให้พลังงานของเขาเนี่ยไปดึงดูด energy ให้มีสาวๆเข้ามาในชีวิตหลากหลาย ให้มีหนุ่มๆเข้ามารุมล้อมรุมจีบเขาหลากหลาย คุณก็เลยรู้สึกว่าเขาจะเลือกคุณเหรอ ก็ในเมื่อเขามีตัวเลือกมีทางเลือก เขาจะให้ใครมาเป็นคู่ชีวิต ก็ได้ หรือจะเป็นแค่คู่จิ้น คู่กิ๊ก หรือ partner ก็ได้ คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้สนใจคุณ เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกถึงความรู้สึก เก็บงำความรู้สึก แล้วก็ดูเหมือนจะ คอยปัดป้อง คอยผลักไสให้คุณออกมาให้ไกลจากชีวิตเขา ดูเหมือนเขาจะไปสนใจเรื่องการมูเตรู เรื่องของวัดวาอาราม เรื่องของการช่วยเหลือผู้คน เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับ อะไรอะโรงพยาบาล เป็นคุณหมอ เป็นแพทย์ เป็น เป็นอาจารย์หมอแบบนี้ หรือว่าเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ สงเคราะห์กรมสงเคราะห์การกุศล หรือว่าทำงานเรื่องของการให้ความช่วยเหลือ ผู้ที่ประสบภัยต่างๆอะไรแบบนี้ หรือเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับ เรื่องของสำนักงานศาสนาพระพุทธศาสนา หรือทำงานใดก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับ การให้การช่วยเหลือผู้คนนะคะอาจจะเป็นครูก็ได้ แต่ว่าพลังงานของ ตำรวจทหารเนี่ย ก็เป็นไปได้นะคะก็เป็นไปได้ หรือคนนี้เขาอาจจะ มีงานหลัก ที่แบบ ธุรกิจของตัวเอง หรือเอ่อเรื่องสวนไร่นาของตัวเอง เอ่อหรือว่าจะเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ทางการงานทาง รัฐรัฐวิสาหกิจ แต่ว่าอีก เขาเรียกว่าอะไร อีกภาคหนึ่งของเขา คนนี้จะชอบเดินทางท่องเที่ยวเป็นสายมู ชอบทำบุญอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นคนที่ผิวพรรณค่อนข้างดีไม่ว่าเขาจะเป็นคนผิวขาวขาวเหลืองหรือผิวค่อนข้างไปทางคล้ำก็ได้หมดแต่ว่าจะเป็นคนที่มีผิวพรรณที่ดี เอ่อรูปร่างสมส่วน หรือ รูปร่างค่อนข้างสูงใหญ่ก็ได้ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะรูปร่างสมส่วน สูง พอประมาณถึงสูงมากๆอะค่ะ สูงมากๆได้ถึงร้อย อ่าร้อยห้าสิบร้อย ร้อยเจ็ดสิบเซนร้อยแปดสิบเซนหรือร้อยเก้าสิบเซนกว่าขึ้นไปก็ได้คนเนี้ย เขาอาจจะเป็นลูกครึ่งหรือคนไทยหรือ ถือสัญชาติที่แบบ ผสมผสานแบบนี้ก็ได้ แล้วอีกอีกอย่างที่อันเห็นนะคะ ถ้าเขาเป็นผู้หญิง เขาก็จะเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้ ไม่ได้ตัวเล็กมาก เอ่อ หรือไม่ได้ มีส่วนสูงที่แบบ สูงน้อยมากอะไรแบบเนี้ย คือคนนี้เขาน่าจะสูงระดับ ร้อยสี่สิบ เซน ร้อยห้าสิบ เซน ร้อยหกสิบ เซน ร้อยเจ็ดสิบ เซน ร้อยแปดสิบ เซนได้จนถึง ร้อยเก้าสิบ เซนอะ แต่ว่าเขาจะไม่ได้แบบท้วมนะ ถึงเขาจะเป็นคนรูปร่างค่อนข้างจะใหญ่แต่มีน้ำมีนวล แต่ว่าไม่ได้แบบ อาจจะออกท้วมๆแต่ว่าไม่ได้อ้วนขนาดนั้นอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นไปได้ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เข้าสังคมเก่ง ถ้าเขาเอ่อ อยู่ในแวดวงธรรมดาทั่วไป เขาก็จะเป็นคนที่คุยเก่งสนุกสนาน เป็นคนที่ อาจจะมีเพื่อนเยอะ มีสังคมเยอะ รู้จักคนเยอะ แต่ว่าเขาจะเลือกคบใครแค่เพียงบางคนเท่านั้น แต่สามารถคุยได้หลากหลาย ตรงนี้เองมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่มั่นใจว่าการเงียบไปของเขาเนี่ย เขากำลังคิดอะไรอยู่ ซึ่งคนนี้ก็เป็นไปได้ว่าในช่วงกลางคืนช่วงเนี้ยเขาก็อาจจะ มีเรื่องให้ต้องคิดต้องตัดสินใจหลายๆเรื่อง ซึ่งก็ เรื่องงานเรื่องครอบครัว นะคะ ก็อาจจะกำลังมีมีโปรเจกต์หรือมีแผนอะไรสักอย่างที่ ที่อยากจะทำให้ได้งาน ให้ได้เงินดีขึ้นงานดีขึ้นให้ได้มีความมั่นคงในชีวิตขึ้น ดังนั้นถ้าคุณติดต่อหรือดีลงานกับเขาแล้วรู้สึกว่า เขาค่อนข้างมีอารมณ์ ดูเกรี้ยวกราดในบางครั้ง หรือดูแบบไม่เปิด ให้คุณได้เข้าไปใกล้เขามากมาย นั่นแปลว่าเขากำลังหาช่องทางที่จะ นำพาตัวเองออกมาจากมรสุมชีวิต หรือปัญหาวิกฤตบางอย่างในชีวิต หรือ กำลังจะไปสู่ chapter ใหม่ที่ทำให้เขามีความสุข ปลดปล่อยความทุกข์ ปลดปล่อยสิ่งที่มันเป็นปัญหาของเขาอะ อันคิดว่าคนเนี้ยเขาเป็นคนที่สู้ชีวิตนะ รักครอบครัว รักผู้คน รักสรรพสัตว์ รัก เขาอาจจะเป็นคนที่รักเบบีมากๆ รักลูกมาก แล้วก็รักการทำงานมากๆ มันก็เลยทำให้ เขามีความคาดหวังสูงว่าอยากจะประสบความสำเร็จนะคะในชีวิตมากๆ บางทีความคาดหวังตรงนี้มันทำให้เขารู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่ามันไปไม่เป็นในบางครั้งเนี่ย หลายๆครั้งที่ต้องสู้ต้องคิด วางแผนลงมือทำอยู่คนเดียว เริ่มต้นกับชีวิตโดยที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จ กับสิ่งที่เขาทำกับงานที่เขาเลือกหรือเปล่า ค่อนข้างจะคิดมากในตอนนี้นะคะ แต่ก็พยายามจะอยู่ให้ได้ พยายามจะเข้มแข็งหยัดยืนให้ได้อะ เป็น King of Wands ให้ได้ เพื่อมีชีวิตที่แบบสุขสบาย อืม ก็เขาก็เหนื่อย อันคิดว่าเขาก็เหนื่อย เขาก็คิดมาก คิดมากเกี่ยวกับผู้คนลูกน้องบริวารคนในครอบครัวคนที่เขาไปดีลด้วยอะค่ะ คนที่เขาติดต่อด้วยนั่นแหละ ก็ยังยังไม่ได้ให้ใครเข้ามาตอนเนี้ย นะคะ เอ่ออาจจะเป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกร ชาวราศีกรกฎราศีพฤษภ ราศีมิถุน ราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ราศีพิจิก ราศีกรกฎ ราศีกัน ราศีมังกร ราศีกุมธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ราศีมีน ราศีมิถุน ราศีสิงห์ ราศีมังกร ราศีธนู ราศีมังกร ลัคนามังกร ราศีกัน ลัคนากัน ราศีมีน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีกุม ราศีมีน ลัคนามีน ราศีสิงห์ ราศีกรกฎ อืม ราศีกัน ประมาณนี้นะคะ ก็บางครั้งเนี่ย คุณคุณอาจจะลอง ค่อยๆถามเขา ค่อยๆถามเขาว่า เออเขามีปัญหาอะไรที่คุณพอจะช่วยได้ไหม คุณเออเขาเครียดเรื่องอะไรนะ จริงๆแล้วเขารักคุณ เขาคงจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณกับเขามีความสุขในอนาคต นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้พูดกับคุณทั้งหมด ขอดูสิ่งที่ เอ่อไพ่เดสตินีอยากจะ guideline ให้สามใบนะคะ Magician ต้องใช้หลายๆอย่าง Ten of Wands เขาเหนื่อยเขาต้องใช้หลายๆอย่าง skill หลายๆอย่างทักษะความรู้หลายๆอย่างในการทำงานให้ ในการทำงานนี้ให้สำเร็จ อ๋อเขาก็ทำเพื่อคุณเพื่อครอบครัวของคุณเพื่อความรักของคุณนะ พยายามจะทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุดในเรื่องของงานเนี่ย เขาทำงานหนักในช่วงนี้นะคะ เนี่ยทำงานหนักก็เพื่อเธอทำงานหนักก็เพื่อครอบครัว ทำงานหนักก็เพื่อ เอ่อชีวิตที่ดีของเราของครอบครัวเราของเราสองคน เพื่อแก้ไขปัญหาในชีวิตของเราสองคน กำลังสู้อยู่คิดหาแผนการหาวิธีการ ที่จะทำให้คุณอยู่ดีมีสุข ทำให้คุณอยู่รอดปลอดภัย อาจจะหงุดหงิดบ้างฉุนเฉียวบ้าง ก็เพราะว่าอยากให้คนที่เขารักมีความสุขได้กินดีอยู่ดี ยอมแบกภาระยอมเหน็ดเหนื่อย ยอมสู้หลังชนฝา ก็เพื่อคนที่เขารักก็คือคุณนั่นเอง อยากให้คุณอยู่ดีกินดีมีความสุข แล้วก็อยากให้ตัวเขามั่นคงก็เพื่อคุณกับเขาเพื่อเราสองคน นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ ก็ยังคงรักคุณเช่นเดิม ก็คือคุณคนที่คุณคิดถึงในชีวิตของคุณอะคนเก่าๆที่อยู่ในชีวิตของคุณอะตอนนี้นะคะ นะประมาณนี้ ถ้าไม่ใช่คนเก่าที่แบบคบกันเป็นครอบครัวแล้วก็อาจจะเป็นคนเก่าที่มาจาก อดีตชาติเป็นคนรักเก่าเวียนมาเจอกันใหม่แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็เป็นคนเก่งก็เป็นคนสู้ ก็มีภาระหน้าที่เยอะ ก็ยังไงก็ ค่อยๆถามกันนะ ประมาณนี้นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้คุณมีความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ หลับฝันดีค่ะ Good night.